เพื่อน่าไปฟอนคายนาแม่ไยกเมือวิวธรรมศาสตร์โคตรงามเลยบ้านเฮาเนี่ยโอ้สวัสดีทุกคนทุกคนตอนนี้ยุ่งวอยกจีนเนาะคือบวคใอยมันนี่จะพาไปเล่นตาดตาดมาแต่สวยเวียกาจจ์นทร์เลยคือ อีพี่นีไปเล่นตาเนอ,อหนึ่งวันเนาอ <laughs> ไปตาไปครับชมกันเลย เฮ้ยนี่เนาะทุกคนเนาะซูมเอาวิวธรรมศาสตร์โคตรงามเลยบ้านเฮานี่โอ้ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเบิ่งเอาเบิ่งเอาวู้วูวูวู้พวกเด็กสิกอยกมาเว้ยธรรมศาสตร์บ้านเฮาจังแม่นงามอีหลีเว้ยอยู่ตั้งแข่งบ่มีเลยเพราะว่าอยู่นี่บนเดียวเออแนวมันมีบนเดียวหั่นแหละเฮ้ยยู มีแต่ผู้สาวงามๆเว่ยไอเอ๋ยมอเจ็ดนด <laughs> บ่โมเมนตไปเรียนตาดเ <laughs> นี่<อ>พวก<ม>ประจนไผ่เนาะแบบทาง้ายแบบว <laughs> ่ายกไปเลีนตาดแห้งนะ คือว okay. cool yeah. oh hey. hey. mm ่าเห็ดเหียกมาไม่เมม่อยก็มาซื้ออยู่มึงเอาเนาะเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเว้ยห้องเพลงเว้ยสามสองหนึ่งไปเที่ยวกันตืลิลิลิลตืลิลลิลพวกนี้เพื่อนว่าไปจักทางเนาะ สีข้างๆางพวกนี้ทางนี้เข้าไปนี่ทางนี้เอ้าทางนี้คือเพื่อนลงทางเนาะเดี๋ยวขอตัดแล้วสุดท้ายใหม่ท่านี้ที่จริงวิวงามขนาดทุกคนคือว่ากลองคอยมันแบบมันจับบ่ได้น้าแดดมันบอกพลนคือแบบมันพ่นสิตกน่ะที่จริงโอ้สุดยอดเลย คนไฟเห็นกาตกกล่มรักประชาไทยเนาะดีนี่ระบอเสียงนําทุกคนเดี๋ยวเจ็บหอนนั่นคข่ยจะทายใหม่เนาะเก็บไข้ยมืนมืนนี่เนาะบึงนาแต่ละคนเนาะอาจจะมเมื่อยแต่กใจสูงอยู่แล้ว <c oughs> ถ้าพระเจ้าถึกนําอาจจะหูซิบดีเพราะว่าตวโตหอนตอนนี้เพราะว่าน้ำมันเย็นเลย นี่ก,ะก็ะหอดไก่จอดแล้วนเนาะยังอีกต้าเม็ดโอ้ทุกคนตอนนี้ผู้ข่ัยก็มาหอดจอดทีลแล้วเนาะทีทีมันเื้ออ่างเนาะลูกคัวฮะเละเกือบสิลูกครัวนี่แหละแบบเม่นตาน้ำเต็มอา่างทุกคน lên mô hồng Tè Căn đồ thì đi đẹp sẽ coi nó ừ, Nè,

กำลังอาบมาในาหนาที่เนาะแต่มาพูดุกนมากปรกบเน่ยเพี้ยมากกบเรื่องนั้นเข้ากลกาคืนแบบเข้าเมื่อยได้แบบโดยอาจารย์นมีมซองคลิปถ่ายมีกันตไปกเียนล้ยมีอย่างไรแต่่าลืมกดอะไรก็จำใสเดิมการเนารยดต่อไป